และไม่ฉันให้เธอสักล้านครั้ง อยู่กับฉันไปนานๆและเธอ มีเพลงรักเป็นพันบทเพลงรอแชร์ให้เธอได้ฟัง ยังมีอีกหลายที่ที่เรานั้นยังต้องไปเที่ยวด้วยกัน มีเรื่องอีกเรื่องที่ยังสำคัญลูกเราที่สักวันจะเกิดมาด้วยพันธสัญญาความรักของเรา และมีดาวหางดวงหนึ่งที่ยังโคจรในอวกาศ ในช่วงชีวิตจะมีหนึ่งครั้งที่มองเห็นได้ด้วยตา ดาวที่ฉันยังไม่เคยเห็นมาก่อนคอยถึงวันนั้นได้มีเธอรอดูมันด้วยกันกับฉัน ขอให้
ตอนนี้ถึงช่วงเปิดแชมเปญแล้วนะคะ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
แสงไฟ เราโอบกอดกัน
เรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวตรงกลางเวทีเลยนะคะ ตรงกลางเวทีเลยค่ะ
สุดสายตา มีแต่ เรา
ว้ายมันก็หลุดรอด
ดวงจันทร์ยังรอ
ฝ่าวแท้
เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
ให้ กัน
ฝ่าวแท้วะเจ้าบ่าว
ขอบคุณวันนี้ที่คอยดูแลรักฉัน จากหัวใจ จากนี้ไป มีแต่ เธอ ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น ไร แต่ฉันก็รู้หัวใจ ของฉัน จะมีเพียงเธอ รักเพียงแต่เธอ โอบกอดเธอด้วยรัก รักที่ห่วงใย ใจฉันให้เธอ มันเป็นของเธอรู้ไหม
พร้อมแล้วเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ
หัวใจเราจะไป
ว่าเจ้าบ่าวของเราจะแข็งแรงหรือเปล่า
ฟ้า จะไม่มีความเหงา
เอาใจช่วยไปพร้อมๆกันค่ะ
เข้ามาก้าวไกลเพลงนี้เพื่อเธอ
เจ้าบ่าวคะเขย่าเยอะๆเลยค่ะเจ้าบ่าวคะเขย่าเยอะๆเลยค่ะ
จะดูแลเธอจาก
ขอเสียงปรบมือเชียร์หน่อยค่ะ เย้ เรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวรินแชมเปญได้เลยค่ะเจ้าสาวค่ะ
เสียใจ แต่ทุกๆครั้งที่เขาจะมองข้ามไป เธอเข้าใจ ให้อภัย คนอย่างฉัน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ดวงดาวจะหายไปไหน ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ท้องฟ้าจะเป็นเช่น
น่ารักมากๆเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคู่บ่าวสาวด้วยค่ะ เรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวตรงกลางเวทีเลยค่ะ และลำดับถัดไปนะคะเราจะให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวของเราค่ะได้ลงไปเสิร์ฟเค้กนะคะแล้วก็แชมเปญค่ะให้กับท่านประธานในพิธีก่อนนะคะเรียนเชิญเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้านล่างได้เลยค่ะ เรียนเชิญด้านนี้นะคะ เริ่มจากท่านแรกเลยคือท่านประธานนะคะ เรียนเชิญท่านประธานนั่งที่เดิมได้เลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเจ้าสาวถ่ายรูปด้วยกับท่านประธานนะคะพี่อ้อมขออนุญาตถือให้ค่ะเชิญค่ะ
ถ่ายวิดีโออยู่ ได้หน่อยก็มาถอยถ่ายป่า
และต่อด้วยเรียนเชิญนะคะเสิร์ฟแชมเปญค่ะ มองกล้องนิดนึงนะคะ
หย่อนแสง
ต่อด้วยเรียนเชิญนะคะเสิร์ฟเค้กให้กับคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายเจ้าบ่าวค่ะ เจ้าสาวถือหนึ่งจานเจ้าบ่าวถือหนึ่งจานได้เลยลูก
เอา
ลุกขึ้นยืนนิดนึงครับผม
ถือไว้ให้แน่ บ่ต้องไปกดหยัง
ตรงกลางเลยครับตรงกลางนี้เลยครับตรงกลางเลย พ่อแม่ยืนตรงกลางเลยครับโอเค ท่านมองกล้องนี้นะครับมองกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสาม รูปรูปนะครับผมยิ้มไว้นะครับหนึ่งสองสาม